สวัสดีค่ะป้ามลทำเองกินเองจ้า วันนี้ ป้ามลจะมาแกงมะละกอสับใส่ปลาดุกนะคะ เอาน้ำมันใส่ค่ะพริกแกงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเล็กน้อย ยีพริกแกงให้ละลายนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยปลาดุกที่เราลวกไว้นะคะ แล้วก็จะมีมะละกอสับ กับใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเล็กน้อย ใครชอบน้ำน้อยน้ำมาก ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ป้ามลชอบน้ำประมาณนี้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอให้มะละกอสุกกับปลาสุกดีอีกสักน้อยหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปลาเรากับมะละกอก็สุกได้ที่แล้วนะคะป้ามลจะมาปรุงด้วยเกลือผงซุปชูรสนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เราจะแกงใส่หมูสามชั้นก็อร่อยนะคะ หรือใส่ไก่ใส่เนื้อสัตว์ประเภทไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบ แต่ป้ามลว่าแกงใส่ปลากับหมูสามชั้นก็จะอร่อยนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องอีกอย่างหนึ่ง สุดท้ายแล้วค่ะโรยใบกะเพราลงไป เสร็จแล้วค่ะ ทานได้เลย คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปทานข้าวกันค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ